สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี รัตนศิลป์อินตาไทยราชทุกๆท่านนะครับผม มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับหมอลำ ทำการแสดงคืนนี้นะครับผม วันที่สอง พฤศจิกายนนะครับเฮาก็ทำการแสดง อยู่ที่โรงเรียน บ้านน้อง บ้านหนองบุรานบ้านหนองจานบุรานนะครับผมงานเจ้าภาพนะครับ ชมฟรีนะครับผมบุ้ยบุดา ข้างเวทีเจ้าภาพเฮาก็มีโต๊ะจีน สำหรับเจ้าภาพเพิ่นนี่นะครับผม พี่น้องเฮาที่สิมาฟังลำ ก็มาให้กำลังใจกันได้เด้อครับเด้อชมฟรีนะครับผมงานคืนนี้นะครับชมฟรี มาพบมาสัมผัสกับหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับคุณนะ มื้อนี้เฮาก็มี ฉากใหม่พี่น้องอุ้ย ฉากใหม่เพิ่นติด ติดกากเพชรติดกระจกเพิ่มนะครับตามที่พี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี แนะนำกันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ โอ้ ปาดปาดปาดพี่น้องพุดะ จัดให้ตามคำเรียกร้องของพี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี แนะนำมาหลายนะครับผมเรื่อง ฉากหมอลำนะครับก็จะประมาณ ทางทีมงานก็กำลัง เตรียมจัดตั้ง <coughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆครับผมพี่น้อง งานแรกนะครับผมเพิ่งเฮ็ดเสร็จ ไม่ไม่หมาดๆเลยพี่น้องเอ้ยฉาก ติดกากเพชร ช่วงว่าง เมื่อกี้พุ่นนะ นี่มือแรงนี่ ถือไฟถือหยังคือสิวาววับวาวนะอุ้ย พุ่นนะ อ่าเป็นแต่ออนซ่อนเหรอ ว่า ทีมช่างไฟมือนี้ โดยช่างกาแฟนะครับสุดหล่อของเรานะครับโอ้ยมาฮอดโดดบ่ครับนี่
มาจะโดนแล้วครับ
โอ้ เพียงใด โอ้
งานไหม
พุ่นน่ะอ่อนซ่อน
อลังการงานสั่ง
ฉากใหม่แหมปาดถือไฟนี่ สีงามวะเนาะ
เดี๋ยวมากมากพอแล้วครับ
เออ
ไฟ
ช่าง ช่างกาแฟเพิ่นก็สิเล่นไฟใส่พุ่นล่ะทีมงานเพิ่นเนาะ เออเหรียญ
เดี๋ยวไฟนี่เรียมมากมากเลยครับ
เหลี่ยมภาพเลยพี่น้อง ตามคำ แนะนำของพี่ของน้องขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจ ครับที่พี่น้อง แนะนำมานะครับเข้ากับ ทีมผู้บริหารกับบ่นิ่งนอนใจครับผมพี่น้องกะ เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องนี่พุ่นน่ะ มีบางส่วนเพิ่มเติม ฉากใหม่ ติดกากเพชรใหม่เพิ่ม ว่า ช่วงว่างว่างงานเราก็ ปรับปรุง แก้ไขในจุดที่ ยังบ่สมบูรณ์ นะครับผม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับผมมือแรงด้วยครับเด้อ มาให้กำลังใจทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์เฮานะครับ บ้านหนองจานบุราณนะครับผม ตำบลเวียงสะอาด อำเภอ พยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับผมพี่น้อง เดินอาดลาดดีขนาดครับผมพูดอ่ะเดิน อู้ยพูดอ่ะ อาดลาดครับผมปลอดโปร่งโล่งใจนะครับผม โอ้สาดเพิ่นก็มาปู เรียบร้อยแล้ว